เอา ให้ทายหมวดเจ้าว่าฮูอีหยังครับ ทายได้ไป ทายได้แล้วสิขุดซะแล้ว ฮูลักษณะเปๆ ครับ ก็คือวงรีครับ วงรีแบนๆ ครับผม ให้ทาย ใบ้จักหน่อยก็ได้ ลักษณะลำตัวสิออกแบนๆ ครับ บ่แม่นงูเด้อ เอา เบิ่ง เบิ่ง ได้ล่ะ เอา สัตว์ชนิดนี้กินปลวกเป็นอาหารครับ ได้ล่ะ คือมีสองฮู เป็นหยังน้อนี่ นำเบิ่งฮูนี่ แยกเป็นสองทาง อ๋อ คือไปทางนั้น โอ้ ฮูนี่จบแล้ว เอ้า ไม่จบ มีฮูหลอก มีฮูจริง ไม่อย่างน้อนี่ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อลักษณะนี้ แมงอะไรเนาะ ทำคือสลับซับซ้อนเด็ด อันนี้จบ งูอะไรจ๊ะ เป็นโพรงอยู่เรื่อยครับ บ่กล้าใกล้เด้ ย้านคือกัน มันบ่เห็นตัวเนาะ สิแม่นตัวพี่น้องที่นี่ เดี๋ยวอีกคู่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวหูเดียว เดี๋ยวหูเดียว หูเดียว ใส่ละ ไปไกลเด้ ในตัวมัน เอ้า เลยเนาะที่นี่ คือฮูน้อยลงน้อยลง เอา ยังไปหน้าบ่ถอยอยู่ ฮอยฮูใหม่ๆ โอ้ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว จุด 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 มันคือ ใกล้ มันคือแมงป่องช้าง อีสานบ้านเฮาเอิ้นแมงเม่าครับ เดี๋ยวหาขวดใส่กัน หาขวดใส่ก่อน ใส่ขวด ไปหนีไป เอาอยู่ไหนติ ตรงไหนหม่องเก่าเนี่ย มันไปนี่ติ สีบ่เนาะ โอ้ย มันสิตอดเด้ มาขวดก่อน มา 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 ตึ๊บ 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 มา ได้แล้วครับ เฉลยได้แล้ว มันคือแมงป่องช้างครับผม อีสานบ้านเฮาเอิ้นแมงเม่าครับ พอ พอ พอ